สวัสดีจ้า ร้านทำเล็บตัดหนังลูกส้มเคหะบางพลีสมุทรปราการ วันนี้ก็จะมาตัดเล็บขบเหมือนเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นหนังขบ ก้อนใหญ่ด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน กดไปนี่รู้สึกว่าแน่นปึกเลย ลูกค้าใส่รองเท้าไม่ได้แล้วใส่แล้วเจ็บ เหมือนมันบีบอะเพื่อนๆมันบีบ มันแน่นสุดแล้วถึงขีดสุดแล้วต้องเอาออกแล้ว ลูกค้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆไงอยู่ไกลๆนะต้องแบบเป็นหนักๆถึงจะมา มาบ่อยไม่ได้ไง มันเดินทางไกล ลูกค้ามาตัดกับเราน่าจะสาม สามถึงสี่รอบแล้วเพื่อนๆ
แต่เมื่อกี้กูวิ่งไปเก็บเหล็กจะตายแน่เลยตีไปแล้ว คือเรามองเห็นอนาคต เปิด เจ็ดปี
ออกแล้วเพื่อนๆ อันนี้คือหนัง อันนี้ก็เสร็จละ คือหนังอย่างเดียวเลยเพื่อนๆ มันอัด มันอัดเหมือนมันอัด อัดจนแน่นน่ะ ใครสนใจทำเล็บตัดหนังตัดเล็บขบ ทักแชทสอบถามได้นะเพื่อนๆ ร้านเราเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่ม เปิดทุกวัน ขอบคุณทุกการรับชมนะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตาม พอออกแล้วมันก็จะโล่งเลยเพื่อนๆ เบาเลย นี่เราก็จะล้างแผล ล้างนี่เราใช้น้ำเกลือล้างก่อนเพื่อนๆ ล้างเช็ดแล้วก็ถึงจะใส่ยา
ถ้ามันไม่ขึ้นก็
อันนี้เราก็จะเก็บรายละเอียดงานนิดนึงเพื่อนๆ เศษเล็กๆน้อยๆ เรียบร้อยแล้วโล่ง กดไปแล้วไม่ไม่รู้สึกแน่นเหมือนตอนแรกละ
เจอกระสุน
สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วจ้า สวัสดีจ้ะ เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป
หนึ่งร้อยสาม